เล็ก เล็กสุภาพร เล็บปาก ขอบคุณนะคะ เมื่อเด็กเหลือกับเกินสมองเลย คลิปวันละ บ่ลง ไปกวงตัวเขาก็หาทายเอา คือบ้านเฮาเนาะ ถ้าแต่ ตรงหน้าเก่า มันออกไปใส่เทียนเนาะแม่เตือน อยู่แตะบ้าน ออกไปที่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ หอดน้ำแรง สว่างถึงเนาะ เม่นทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชมค่ะ นี่วันเสาร์เนาะแม่เตือน วันเสาร์ ขอบคุณนะคะน้องจอยจอยขอบคุณหลายๆแม่ลำเพลินลายรับกำลังรับชม จักสิบอกหยังเนาะ บอกหยังกัน วงเดือน นี่มาคุณกำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะคุณวงเดือน น้องจอยจอยสวัสดีค่ะกอดแม่สมบัติ แม่สมบัติแม่สมบัติไปแล้ว เฮ็ดไปมากก็ออกบ่ได้ตัวบัด บ่ได้ก็เลยค่าข้าง หลายจ้ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ แม่เล็กเดินทางปลอดภัยจ้ะ แนวสิเว้าจักสิเว้าว่าจังได คนเพียงใจพลเยี่ยมกำลังรับชมค่ะขอบคุณ ค่าแค่คำว่า สวย แม่สมบัติแม่ แม่บุญ ถ่ายคลิปยาวกับ ดับไว้ เตือนลูกปลาสุปาพรกอดกอดจ้าลูกปลา คนสวยกอดลูกปลาคนสวยเด้อคุณสวลี สวัสดี มีความสุขครับขอบคุณครับขอบคุณครับมันบ่เกินหมองท้ายได้หรือแม่เตือน หาง่ายก็อยู่บ้านเฮาเนาะอยู่บ้านเฮามีแต่ทุ่งนา คืนคืน ร้องเพลงกับบ่มีเพลงร้อง ร้อง เป็นหยัง แม่สมบัติ คนสวย ของแม่สมบัติ บ่ได้ สวัสดีครับ น้องจอยจอย นี่น้องจอยเด้อลูกกตัญญู เพิ่นก็เฮ็ดนำเขาเพิ่นบ่ได้ คุณลูกปลากตัญญูถึงกำกล้องอ้ายกอด ถึงเวลานะถอยก็บ่ได้ เดินหน้ากะ ที่อย่างยากคอยเอาไป คอยคอยทำไป คุณวงเดือนค่ะ สวัสดีคุณวงเดือนคุณวงเดือน แม่สมบัติอุ้มบุญ นี่น้องจอย จำปานางเฝ้าต้นดุลนางจำปา ไม่เท่ากันก่อนนะคะกอดกอดค่ะ ก่อนลูกนี้กอดก่อนลูกนี้ วิสุดา รถอยู่ขับรถอยู่ ที่ สวัสดีนะคะทุกๆ บุญสอน กำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะ กรเล็ก สวัสดีค่ะแม่จำปา สุภากรสวัสดีและแม่จำปา สุภากรเล็ก ไปหาแม่นางน้อยอีก ทีละ ให้แม่นางน้อย จัดมือขอบคุณนะคะคุณสมหมายขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับแม่คุณแม่จ้าสวัสดีค่ะคุณสม หมายตะลือ เป็นคนง่วงนอน อากาศขึ้น ดีต้อนรับเด้อแม่จำปา เพิ่มอยู่น้องจอยตะวันบ่เพิ่มหลาย สวัสดีค่ะ ทองศรีสุภาทิพย์สวัสดีค่ะ คุณ พรณภา คุณน้องลินน้องลินขอบคุณหลายๆลำเพลินรายรับสวัสดีค่ะ แม่ คนละคนละพ่อหนมจงคนกลางกอดกอดจ้า ตกอยู่จังหม่องหนึ่งแหมแม่ว่า หาไม่มาท่านใด มันไปตลาดเนี่ยมันก็ไปบ่ได้จักเตียมาอยู่ภาพ ตักตายจ้า สำรวยกดกระปุ่น คุณค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ บอกขนาดนี้ เด้อ ปล่อยเลยนะ <laughs> อย่าปล่อยอย่าปล่อยลูก คนละคนละพ่อหนมจงคนกลางกอดกอดจ้า นี่เดียว ตักตายจ้า นันตะตนะตะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง ที่เล็กหน้าบุรีรัมย์ ลงคลิปสั้น ไม่ถูกซ่องค่ะ นั่นมันจะแมนอยู่ คอยคิดว่าอยู่ ครับ แม่บุญครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ประชุมเสร็จหรือยัง น้องจอยจอย สวัสดีลูกสาว คนงาม